ชุดตำนานเล็กเซี่ยวหงตอนหมู่ตึกภูตพรายโกวเล้งนอนพรัตน์ หญิงงามทอดไมตรี หุบเขาเขียวขจีสงบและลึกลับเรือนร่างเปลือยเปล่าที่งามเพียบพร้อมไร้ตำหนิ สายตาที่อ่อนโยนนุ่มนวลดุจสายน้ำ เล็กเซี่ยวหงพยายามควบคุมตนเองอย่าได้นึกภาพเหตุการณ์เหล่านั้นอีก แต่เขาทราบว่าตนเองต้องประทับเหตุการณ์เหล่านั้นไว้ส่วนลึกของหัวใจ เล็กเซี่ยวหงเดินเร็วยิ่ง ความจริงสมควรกลับถึงทางน้อยที่ทอดสู่หมู่ตึกภูตพรายแล้ว แต่เมื่อเขาหยุดยั้งลงพบว่ากลับเข้ามายังส่วนลึกของเทือกเขา จากนั้นเล็กเซี่ยวหงพบเห็นเรื่องที่น่ากลัวอีกประการหนึ่งเขาหลงทางแล้ว ที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือ หมอกรอบบริเวณหนาทึบขึ้น ยังหนาทึบกว่าในหมู่ตึกภูตพรายไม่ว่ามีสายตาคมกล้าปานใดก็ไม่อาจเห็นไกลกว่าสองวา เล็กเซี่ยวหงยังเดินต่อเขาไม่ใช่คนยินยอมนั่งลงรอให้เมฆหมอกสลายคลาย เดินอีกไกลโขยังไม่พบเห็นเส้นทางขณะเริ่มรู้สึกเหน็ดเหนื่อยหิวโหยพลันสูดได้กลิ่นหอมชนิดหนึ่ง กลิ่นหอมแม้จางเบาบางแต่เล็กเซี่ยวหงจำแนกออกในบัดดลว่านั่นเป็นกลิ่นของกระต่ายย่าง เล็กเซี่ยวหงเป็นนายพรานที่เจนจัดตั้งแต่เล็กหลังจากเติบใหญ่ก็บังเกิดความสนใจต่ออาหารป่าเป็นพิเศษ ที่ซึ่งย่างกระต่ายต้องมีคน ที่ซึ่งมีผู้อยู่อาศัยอยู่ในละแวกนี้คือหมู่ตึกภูตพราย เล็กเซี่ยวหงกลืนน้ำลายลงคอแม้บังเกิดความหิวโหยกว่าเดิมแต่จิตใจคึกคักขึ้นกลั้นลมหายใจชั่วขณะค่อยสูดลมหายใจลึกๆก็จำแนกออกว่ากลิ่นหอมโชยมาจากด้านตะวันตก เล็กเซี่ยวหงมุ่งหน้าไปในบัดดล ยิ่งรุดหน้ากลิ่นหอมยิ่งฉุนเฉียวภูมิประเทศคล้ายลาดต่ำลงในกลิ่นหอมของกระต่ายย่างคล้ายแฝงกลิ่นเหม็นเน่าเปื่อยของหนองน้ำครำ ต่อให้ที่นี้มีคนสถานที่นี้ก็ไม่ใช่หมู่ตึกภูตพรายเด็ดขาด เล็กเซี่ยวหงใจหายวูบเป็นผู้ใดอาศัยอยู่ในสถานที่นี้เป็นเรื่องที่ไม่อาจคาดคิดคำนวณจริงๆยามนั้นเบื้องหน้าพลันบังเกิดเสียงผิดปกติดังขึ้น เล็กเซี่ยวหงเงยหน้าขึ้น เห็นในหมอกหนาทึบพลันปรากฏเงาร่างประหลาดพิกลขึ้นสายหนึ่ง นั่นไม่ใช่เงาร่างของคนแต่ก็ไม่คล้ายสัตว์เขาไม่สามารถบรรยายลักษณะของเงานี้ได้ เล็กเซี่ยวหงพอเห็นเงาสายนี้ถึงกับบังเกิดความหวาดกลัวและสะอิดสะเอียนอย่างบอกไม่ถูก จนคิดใคร่อาเจียน เงาเบื้องหน้าคล้ายบิดไหวรอจนเล็กเซี่ยวหงปลุกปลอบกำลังขวัญถาโถมไป เงาสายนั้นพลันหายสาบสูญอย่างสิ้นเชิง เล็กเซี่ยวหงอดสยิวกายอย่างหนาวเหน็บมิได้ยืนตะลึงลานเนิ่นนานพลันพบว่าในสายลมมีกลิ่นเผาไหม้ของถ่านไม้ ที่นี้ต้องเป็นที่ปิ้งย่างกระต่ายแน่นอนเล็กเซี่ยวหงมั่นใจว่าตนเองคาดเดาไม่ผิด แต่ละแวกใกล้เคียงนี้ไม่ได้ทิ้งเบาะแสใดๆไว้ หากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นคงจากไปแต่แรกหาไม่อาจถึงกับหลบหนี แต่เล็กเซี่ยวหงไม่ยอมล้มเลิกการค้นหา ก่อนอื่นขีดกั้นพื้นที่รัศมีสิบวาจากนั้นเริ่มค้นหาอย่างละเอียด ดินโคลนและใบไม้ร่วงบนพื้นแฝงความเปียกชื้นแสดงว่าใกล้กับเขตหนองน้ำครำ มีเพียงดินแถบหนึ่งแห้งเป็นพิเศษ ใบไม้ร่วงบนพื้นก็เพิ่งเคลื่อนย้ายมาเล็กเซี่ยวหงก้มกายลงขุยใบไม้ร่วงทิ้งไปใช้จมูกสูดดมดินถึงกับคุ้ยดินแต้มหนึ่งลองลิ้มชิมดู ในดินมีกลิ่นของการเผาไหม้คล้ายยังแฝงน้ำมันที่ไหลจากตัวกระต่าย เล็กเซี่ยวหงขุดดินต่อก็ขุดพบกิ่งไม้จำนวนหนึ่งเศษกระดูกที่ผ่านการขบเคี้ยวและไม้เสียบซึ่งทำจากกิ่งไม้ บนไม้เสียบยังมีเนื้อกระต่ายที่รับประทานเหลืออยู่ชิ้นหนึ่ง มีแต่มือของคนจึงสามารถประดิษฐ์ไม้เสียบเช่นนี้ มีแต่ฟันของคนจึงสามารถขบกระดูกได้สะอาดปานนี้และมีแต่คนจึงรับประทานอาหารที่ย่างสุก สถานที่นี้ต้องมีคนแน่นอน คนผู้นี้ไม่เพียงมีมือที่ปราดเปรียวทั้งยังทำงานอย่างรอบคอบหากไม่ใช่เล็กเซี่ยวหงไม่ว่าผู้ใดก็ค้นหาเบาะแสเหล่านี้ไม่พบ คนผู้นี้เป็นใครไฉนมายังที่นี้หรือมันกำลังหลบหนีการตามล่าของผู้อื่น เงาประหลาดที่บิดไหวเมื่อครู่เป็นตัวอะไร เล็กเซี่ยวหงล้วนขบคิดไม่เข้าใจ เนื่องเพราะขบคิดไม่เข้าใจจึงยิ่งสงสัยอยากรู้ เล็กเซี่ยวหงตั้งใจว่าต้องหาคำตอบเหล่านี้ให้จงได้ เขาทรุดนั่งลงเช็ดดินบนเนื้อกระต่ายชิ้นนั้นออกจากนั้นฉีกเนื้อกระต่ายเป็นเส้นๆขบเคี้ยวช้าๆเนื้อกระต่ายไม่ได้ใส่เกลือทั้งถูกเผาไหม้และถูกฝังในดิน พอรับประทานไม่เพียงจืดชืดไร้รสชาติทั้งยังแทบไม่อาจกลืนลงคอ แต่เล็กเซี่ยวหงฝืนรับประทานลงไป ไม่ว่าการกระทำเรื่องราวใดต้องมีพละกำลัง ความหิวเป็นอันตรายร้ายแรงประการหนึ่ง หลังจากบรรจุของลงในกระเพาะรู้สึกสบายขึ้นจริงๆเล็กเซี่ยวหงล้มตัวลงนอนตระเตรียมพักผ่อนบนกองใบไม้ร่วงนุ่มนิ่มชั่วขณะ จากนั้นค่อยค้นหา เขาย่อมคิดไม่ถึงการล้มตัวลงนอนครั้งนี้แทบไม่สามารถลุกขึ้นอีก หมอกหนาลอยคลอเคล้าอยู่ท่ามกลางกิ่งใบเล็กเซี่ยวหงเพิ่งล้มกายลงนอนพบว่าหมอกควันเหล่านั้นอยู่ไกลลิบลับทุกสรรพสิ่งยิ่งมายิ่งอยู่ห่างไกลร่างเล็กเซี่ยวหงคล้ายจมลงในถ้ำลึกลับ ที่ทั้งนุ่มนิ่มทั้งอ่อนหวาน อย่างกระทันหันทุกเรื่องราวในโลกเปลี่ยนเป็นอยู่ห่างไกล เปลี่ยนเป็นสวยงามกว่าเดิม นี่เป็นความรู้สึกเบาสบายและอ่อนหวานเป็นความรู้สึกที่ทุกผู้คนใฝ่ฝันหา แต่เล็กเซี่ยวหงกลับบังเกิดความหวาดหวั่นพรั่นพรึงอย่างบอกไม่ถูก เล็กเซี่ยวหงทราบดีว่าเขาอยู่ดีๆไม่ควรมีความรู้สึกเช่นนี้ นี่เป็นอาการผิดปกติประการหนึ่ง ที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือเล็กเซี่ยวหงขณะจะลุกขึ้นพบว่าโครงกระดูกทั่วทั้งร่างของเขาคล้ายหลุดสลายเรี่ยวแรงปราศนาการสิ้นไม่สามารถลุกขึ้น ยามนั้นเล็กเซี่ยวหงเห็นเงาประหลาดนั้นอีกครา ในหมอกหนาทึบเงาร่างที่บิดไหวคล้ายตุ๊กตาผ้าที่เด็กซุกซนบิดเสียหาย ไม่คล้ายผู้คนเด็ดขาด เนื่องเพราะตลอดทั้งร่างมันอ่อนระทวยสามารถบิดเคลื่อนไหวไปทุกทิศทาง คนมีกระดูกข้อต่อรับรองไม่สามารถบิดไหวเช่นนี้ เล็กเซี่ยวหงขณะจะขยายเปลือกตาเพ่งดูให้ละเอียดกว่านี้พลันได้ยินเงาร่างนั้นกล่าววาจาว่า ท่านคือเล็กเซี่ยวหง ซุ้มเสียงประหลาดพิกลติดขัดลำบากแต่เป็นซุ้มเสียงของคนจริงๆเงาร่างนั้นไม่เพียงเป็นคนทั้งยังเป็นคนที่รู้จักเล็กเซี่ยวหง โชคดีที่ความรู้สึกเล็กเซี่ยวหงตอนนี้ไม่มีความแตกตื่นตระหนกและประหวั่นพรั่นพรึงดำรงคงอยู่ ไม่เช่นนั้นไม่แน่นักว่าจะแตกตื่นจนคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือน เงาร่างนั้นกลับสามารถหัวร่อหัวร่อพลางกล่าวว่า ฟังว่าเล็กเซี่ยวหงไม่เคยถูกพิษตอนนี้ไฉนถูกพิษ นี่เป็นเรื่องที่เล็กเซี่ยวหงขบคิดไม่เข้าใจ ในอาหารการกินขอเพียงมีพิษเล็กน้อยเล็กเซี่ยวหงจะรู้สึกตัวทันที เงาร่างนั้นกล่าวว่า บอกกับท่านนี่เป็นใบของมัวจื้อกัญชา เราชมชอบใช้ปิ้งกับเนื้อรับประทาน พอรับประทานจะบังเกิดความสุขสบายดุจขึ้นสู่สวงสวรรค์ แต่หากท่านรับประทานจะเปลี่ยนเป็นนอนแข็งทื่อดุจสุนัขตายตัวหนึ่ง มันอธิบายว่า เมื่อครู่ตอนที่ท่านสูดได้กลิ่นหอมของเนื้อย่างก็สูดพิษเข้าไปเล็กน้อย ดังนั้นรอจนท่านรับประทานเนื้อชิ้นนั้นจึงไม่รู้สึกสำนึก เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า ท่านจงใจล่อลวงข้าพเจ้ามา เราจงใจทิ้งเนื้อก้อนนั้นไว้ไม่เช่นนั้นต่อให้เป็นม้าตัวหนึ่งเราก็รับประทานลงไปได้ มันคล้ายชื่นชมต่อคำพูดของตัวเองยิ่ง มีแต่คนที่อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายเป็นเวลานานจึงมีนิสัยพึมพำกับตัวเอง มีแต่คนชนิดนี้จึงชื่นชมต่อคำพูดตัวเอง มันหัวเราะคิกคักพลางกล่าวว่า หากท่านค้นหาเนื้อชิ้นนั้นไม่พบเราอาจปล่อยให้ท่านจากไปโชคร้ายที่ท่านหาพบ เล็กเซี่ยวหงทวนคำว่าโชคร้าย อืม เนื่องเพราะเราไม่อาจให้ผู้ใดทราบว่าเราอยู่ที่นี้ มันพลันใช้ท่าร่างประหลาดพิกลชนิดหนึ่งกระโดดปราดมาและลิ้วลงที่ข้างกายเล็กเซี่ยวหงจี้สกัดจุดเล็กเซี่ยวหงหลายแห่ง มือของมันคล้ายถุงมือหนังงูที่เน่าเปื่อยข้างหนึ่งแต่ฝีมือของมันแม่นยำและได้ผล หากเปรียบกับส่วนอื่นบนร่างมัน มือมันยังดีกว่าส่วนอื่น ไม่มีผู้ใดบรรยายรูปลักษณะของมันได้ไม่อาจและไม่สามารถบรรยายได้ เล็กเซี่ยวหงแม้ตกอยู่ในภวังค์เลอะเลือนเลื่อนลอยแต่พอเห็นลักษณะผู้คนนี้ชัดตายังอดสั่นสะท้านคิดใคร่อาเจียนไม่ได้ เงาร่างนั้นแค่นหัวร่อกล่าวว่า ตอนนี้ท่านเห็นเราแล้วท่านเห็นว่าเราอัปลักษณ์ยิ่งกระมัง เล็กเซี่ยวหงไม่อาจปฏิเสธเงาร่างนั้นกล่าวว่า หากท่านถูกคนผลักลงจากหน้าผาสูงหลายร้อยวาแช่อยู่ในหนองน้ำครำหลายสิบวัน ท่านก็ต้องแปลเปลี่ยนเป็นเช่นนี้ เสียงหัวเราะของมันยิ่งขัดหูยิ่งกว่าร่ำไห้กล่าวว่าการก่อนเรามิเพียงไม่อัปลักษณ์กว่าท่านมิหนำซ้ำยังเป็นบุรุษรูปงามคนหนึ่ง เล็กเซี่ยวหงไม่ทันสนใจคำพูดประโยคหลังของมันเพียงกล่าวว่า ท่านถูกคนผลักลงจากผาสูงแช่อยู่ในหนองน้ำครามหลายสิบวันแต่ท่านยังไม่ตาย เราก็ไม่ทราบไฉนมีชีวิตรอดมาได้ คล้ายกับสวรรค์ช่วยเหลือเราแต่สวรรค์คล้ายจงใจเคี่ยวเข็ญทรมานเรา คนผู้นี้สามารถมีชีวิตถึงตอนนี้นับเป็นปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์จริงๆ แต่ปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์นี้เกิดจากใบไม้เน่าเปื่อยเหล่านั้น ใบไม้เน่าเปื่อยในหนองน้ำครำมีเชื้อราชนิดหนึ่ง คล้ายสามารถรักษาแผลเน่าเปื่อยและอาการเจ็บปวดของผู้คน เงาร่างนั้นกล่าวว่า เราอาศัยสิ่งที่ยังไม่เน่าเปื่อยในหนองน้ำครำเป็นอาหารประทังหิว หลายสิบวันให้หลังค่อยสามารถคืบคลานขึ้นมา ภายหลังเราพบว่าน้ำครำเหล่านั้นคล้ายมีประโยชน์ในการรักษาอาการบาดเจ็บของเรา ดังนั้นทุกครั้งที่บาดแผลเราเกิดการอักเสบกลัดหนองเราจะแช่อยู่ในน้ำครำครั้งหนึ่งหลายปีมานี้กลับเพาะเป็นนิสัยขึ้น เล็กเซี่ยวหงค่อยเข้าใจว่าร่างคนผู้นี้ไฉนสามารถบิดไหวดุจอสรพิษ เงาร่างนั้นกล่าวว่า แต่ทุกทรมานนี้สุดที่ผู้คนธรรมดาจะทนทานได้ โชคดีที่ภายหลังเราพบว่าใบของกัญชาช่วยให้เราลืมความเจ็บปวดมากหลายดังนั้นเราจึงมีชีวิตถึงบัดนี้ พลังของชีวิตและการเกื้อกูลจากธรรมชาติเป็นสิ่งลี้ลับที่มนุษยชาติไม่มีวันคาดคิดได้ เล็กเซี่ยวหงระบายลมหายใจยาวๆเริ่มเห็นสภาพชัดเจนดังเดิมสมองก็สามารถทำงานเป็นปกติ น่าเสียดายที่ตอนนี้ฤทธิ์ของกัญชาแม้ค่อยๆเสื่อมสลายแต่จุดเส้นถูกจี้สกัดไม่สามารถขยับเคลื่อนไหวดังเดิมเขาพลันถามว่า ท่านทราบว่าข้าพเจ้าเรียกว่าเล็กเซี่ยวหงท่านรู้จักข้าพเจ้า ไม่รู้จักแต่เราเคยเห็นท่าน เห็นเมื่อใด เมื่อครู่ เล็กเซี่ยวหงกล่าวอย่างตื่นเต้นตระหนกว่า เมื่อครู่ท่านเห็นข้าพเจ้า ท่านสืบทราบความลับของเราเราความจริงคิดฆ่าปิดปากท่านแต่เนื่องเพราะเมื่อครู่พบผ่านท่านดังนั้นท่านจึงมีชีวิตอยู่ เพราะเหตุใด เงาร่างนั้นกล่าวว่า เนื่องเพราะท่านยังไม่ใช่คนชั่วร้ายไม่ได้ฉกฉวยโอกาสรังแกอาสอ ซุ้มเสียงมันเปลี่ยนเป็นเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกกล่าวสืบต่อ อาซอเป็นเด็กน่ารักเราไม่อาจปล่อยให้นางถูกรังแก เล็กเซี่ยวหงจับจ้องมองมันอย่างแตกตื่นถามโพล่งว่า ท่านเป็นอะไรกับนาง เงาร่างนั้นไม่ตอบคำย้อนถามว่า ใส่มึงช่วยสอไฉนคิดฆ่าท่านท่านมีความแค้นใดกับมัน มันเห็นข้าพเจ้านอนอยู่บนเตียงเดียวกับภรรยามัน เงาร่างนั้นเพ่งตามองเล็กเซี่ยวหงนิ่งนานพลันส่งเสียงหัวล่อประหลาดพิกลกล่าวว่า ตอนนี้เราทราบแล้วว่าท่านไฉนมายังหมู่ตึกภูติพราย ข้าพเจ้ามาหลบซ่อนกาย ท่านไม่ใช่ กระทั่งท่านยังไม่คิดตายข้าพเจ้าย่อมยิ่งไม่คิดตาย เงาร่างนั้นกล่าวว่า ท่านไม่กลัวตายท่านมายังที่นี้เพราะต้องการขุดคุ้ยความลับของสถานที่นี้ มันกล่าวอย่างเชื่อมั่นว่า แม้แต่สตรีเยี่ยงอาเซาะยังไม่อาจสร้างความหวั่นไหวใจแก่ท่านท่านไหนเลยคบชู้กับภรรยาไซมึงช่วยสอบ เล็กเซี่ยวหงไม่ยอมรับหรือปฏิเสธ เพียงทอดถอนใจกล่าวว่า ข้าพเจ้าเพียงคิดถามท่านประโยคหนึ่ง ท่านถาม หากข้าพเจ้าเป็นไส้ศึกเจ้าพ่อดาบเก่าไฉนปล่อยให้ข้าพเจ้ามีชีวิตถึงตอนนี้ มันเป็นบุคคลร้ายกาจปานใดท่านสมควรทราบดีกว่าข้าพเจ้า เงาร่างนั้นพลันสั่นระริก ร่างขดเป็นก้อนดวงตาเปี่ยมแววคับแค้นรันทดอาฆาตและพรั่นพรึง เล็กเซี่ยวหงกล่าวช้าๆว่า ท่านย่อมทราบเนื่องเพราะคนผลักไสท่านลงมาจากผาสูงคือเจ้าพ่อดาบเก่าเอง เงาร่างนั้นสั่นสะท้านกว่าเดิม เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่าแต่ท่านวางใจข้าพเจ้ารับรองไม่บอกความลับนี้ออกไป เงาร่างนั้นอดถามไม่ได้ว่า เพราะเหตุใด เนื่องเพราะข้าพเจ้าชมชอบเอียบเซาะจริงๆย่อมไม่ทำร้ายบิดาของนาง เงาร่างนั้นถอยกายไปหนึ่งก้าวกล่าวเสียงแหบแห้งว่า ผู้ใดเป็นบิดานาง ท่าน เงาร่างนั้นพลันล้มลงกับผืนกระทั่งลมหายใจยังชะงักขาดห่วง แต่มันยังไม่ตายเนิ่นนานให้หลังจึงกล่าว มิผิด เราเป็นบิดาของพวกนาง ทุกผู้คนเข้าใจว่าเราตายแล้วพวกนางสองเจ๊มวยก็เข้าใจว่าเราตายแล้ว อย่างน้อยท่านสมควรให้พวกนางทราบว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ เงาร่างนั้นกระโดดปราดขึ้นร้องว่า ท่านไม่อาจบอกต่อพวกนางเด็ดขาด เพราะเหตุใด เงาร่างนั้นกล่าวว่า เนื่องเพราะเราไม่อาจให้พวกนางเห็นสภาพของเรานี้เรายินยอมตายไม่ เอ่ยถึงตอนนี้พลันแนบใบหูกับผืนสดับฟังเนิ่นนานพลันกล่าวเสียงแผ่วเบา อย่าได้บอกว่าเคยพบเห็นเราวิงวอนท่าน คำพูดตอนท้ายเปี่ยมแวววิงวอนขอร้องพอกล่าวจบร่างพลันหายลับสาบสูญ เนิ่นนานให้หลังเล็กเซี่ยวหงค่อยได้ยินเสียงฝีเท้ากระทบโสตคนผู้หนึ่งเหยียบย่ำใบไม้แห้งเดินรก คนผู้หนึ่งเหยียบย่ำใบไม้แห้งเดินตรงมา เล็กเซี่ยวหงเพียงหวังว่าผู้มาคือเอียบซ้อ ผู้มาไม่ใช่นางเสือดาวเอียบซ้อหากแต่เป็นเอียบเล้งผู้น้อง นางเห็นเล็กเซี่ยวหงนอนทอดกายอยู่บนพื้นตนเองก็ใจหายวาบแต่แล้วเยือกเย็นลงถามว่า เมื่อครู่เราได้ยินทางด้านนี้มีคนสนทนากัน ท่านสนทนากับผู้ใด เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่ากับตัวเอง เอียบเล้งหัวร่อออกมากระพริบตากล่าวว่า ท่านเปลี่ยนเป็นชอบรำพึงกับตัวเองตั้งแต่เมื่อใด ขณะที่ข้าพเจ้าพบว่าบรรดาสหายข้าพเจ้าเชื่อถือไม่ได้ ท่านไฉนนอนทอดกายอยู่บนพื้นเพียงลำพัง เนื่องเพราะข้าพเจ้าพอใจ เอียบเล้งหัวร่ออีกคราเดินวนอยู่รอบกายเล็กเซี่ยวหงสองรอบถามว่า ท่านจี้สกัดจุดตัวเองก็เกิดจากความพอใจ เล็กเซี่ยวหงฝืนยิ้มเขาไม่อาจไม่ยอมรับว่าดรุณีน้อยนี้มีสายตาคมกล้ากว่าที่ผู้คนคาดคิดไว้มากนัก แต่เล็กเซี่ยวหงยังมั่นใจว่าสามารถหลอกลวงนางดังนั้นกล่าวว่า ใบไม้และเห็ดป่าที่นี้มีพิษข้าพเจ้าบังเอิญรับประทานเข้าไป ได้แต่จี้สกัดจุดตนเองหลายแห่งป้องกันไม่ให้พิษจู่โจมหัวใจ เอียบเล้งจับจ้องมองเล็กเซี่ยวหงคล้ายหลงเชื่อคล้อยตามแต่ไม่ได้เอ่ยปาก เล็กเซี่ยวหงทอดถอนใจกล่าวว่า หลังจากที่ข้าพเจ้าจี้สกัดจุดตนเองเพิ่งพบว่าไม่สามารถคลายจุดให้กับตนเองโชคดีที่ท่านมาแล้วท่านย่อมสามารถคลายจุดให้กับข้าพเจ้า เอียบเล้งพลันกล่าวว่า ท่านรอสักครู่ข้าพเจ้าจะกลับมาโดยเร็วกล่าวจบนางก็จากไปดุจเหินบิน เล็กเซี่ยวหงตะลึงลานกับที่ ดีที่เอียบเล้งพอจากไปเงาร่างนั้นก็ปรากฏขึ้นอีกครา เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า ข้าพเจ้าปฏิบัติตามความต้องการของท่านตอนนี้ท่านสามารถตบคลายจุดแก่ข้าพเจ้าหรือไม่ เงาร่างนั้นตอบอย่างรวบรัดชัดเจนว่า ไม่สามารถ เพราะเหตุใด เงาร่างนั้นกล่าวว่า เนื่องเพราะเราต้องการดูว่า อาเล้งคิดจัดการกับท่านอย่างไร ซุ้มเสียงมันคล้ายแฝงรอยยิ้มกล่าวว่า เอียเท้าน้อยนี้เป็นนางปีศาจกลอกกลิ้งตั้งแต่เล็กมีลวดลายแพรวพรายบางครั้งแม้แต่เราก็คิดไม่ถึง เล็กเซี่ยวหงคิดยิ้มแต่ยิ้มไม่ออก เนื่องเพราะเขาก็นึกไม่ออกว่าเอียบเล้งคิดจัดการกับเขาด้วยวิธีใด ขณะจะต่อรองเงื่อนไขกับเงาร่างนั้นเงาร่างนั้นพลันปราศนาการจากนั้นได้ยินเสียงฝีเท้าของเอียบเล้ง เอียบเล้งกลับมาพร้อมกับต้นหญ้าสมุนไพรที่ไม่รู้จักนามกำหนึ่ง แสดงว่าเพิ่งเด็ดมากล่าวว่า รับประทานลงไป เล็กเซี่ยวหงใจหายวาบกล่าวว่า ท่านต้องการให้ข้าพเจ้ารับประทานหญ้าป่าเหล่านี้ นี่ไม่ใช่หญ้าป่าหากแต่เป็นยาช่วยชีวิตเราเด็ดมาให้อย่างยากเย็น นางอธิบายว่า เราสามารถตบคลายจุดให้กับท่านแต่หลังจากตบคลายจุดให้พิษภายในกายท่านจู่โจมหัวใจเราไม่ใช่เป็นต้นเหตุทำร้ายท่าน ดังนั้นเราต้องขจัดพิษให้กับท่านก่อน เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า ตอนนี้พิษภายในกายข้าพเจ้าคล้ายทุเลาแล้ว เพียงแต่คล้ายยังไม่แน่ใจต้องขจัดจริงๆค่อยวางใจได้ ปากนางกล่าววาจาแต่ปากเล็กเซี่ยวหงไม่สามารถกล่าววาจาเนื่องเพราะเอียบเล้งยัดเยียดต้นหญ้าสมุนไพรเหล่านั้นเข้าปากของเขา เล็กเซี่ยวหงพลันพบว่า คำยาเลิศรสขมฝาดเป็นคำพังเพยที่ถูกต้องไม่ว่าต้นหญ้าสมุนไพรเหล่านี้มีประโยชน์ต่อเขาอย่างไร เขาไม่ขอรับประทานเป็นครั้งที่สอง อย่างลำบากยากเย็นเล็กเซี่ยวหงค่อยกลืนหญ้ากำนั้นลงไป เอียบเล้งกระพริบตาถามว่าเป็นอย่างไรน่ารับประทานหรือไม่ เล็กเซี่ยวหงส่งเสียงอ้อแอเอียบเล้งกล่าวว่า นี่เป็นเสียงอะไร เป็นเสียงของแพะข้าพเจ้าพลันพบว่าตนเองคล้ายเปลี่ยนเป็นแพะตัวหนึ่ง คิกคิกเราชมชอบแพะน้อยให้เราอุ้มท่าน นางก้มกายลงโอบอุ้มเล็กเซี่ยวหงขึ้นเรี่ยวแรงของนางมีไม่น้อยจริงๆเล็กเซี่ยวหงใจหายวาบอีกครากล่าวว่า ท่านโอบอุ้มข้าพเจ้าใหญ่กันไฉนไม่ตบคลายจุดให้กับข้าพเจ้า ตอนนี้ฤทธิ์ยายังไม่แผ่ซ่านที่นี้ไม่อาจอยู่นานเราได้แต่โอบอุ้มท่านไปก่อน โอบอุ้มข้าพเจ้าไปที่ใด ย่อมเป็นสถานที่ดี เล็กเซี่ยวหงได้แต่ฝืนยิ้มหากบุรุษผู้หนึ่งถูกโกเนี้ยน้อยนางหนึ่งโอบอุ้มไปรสชาติย่อมไม่ดีนัก แต่ทรวงอกของโกเนี้ยน้อยนี้อวบอิ่มกระไรปานนั้นกลิ่นกายก็หอมหวนกระไรปานนั้นเล็กเซี่ยวหงพลันพบว่าไม่ถูกต้อง ตอนแรกยังไม่รู้สึกตัว แต่แล้วพบว่าตนเองคล้ายกับกลายเป็นแมวตัวผู้ที่อยู่บนหลังคาร้อนระอุแห่งหนึ่ง หากอยู่บนหลังคาร้อนระอุยังพอทำเนาน่าเสียดายที่เล็กเซี่ยวหงกลับตกอยู่ในอ้อมอกที่ทั้งนุ่มนิ่มทั้งหอมหวนของดรุณีนางหนึ่ง เล็กเซี่ยวหงเฝ้าตักเตือนตนเองนางยังเป็นเด็กทารกเราไม่อาจคิดถึงเรื่องเหล่านั้น น่าเสียดายที่มีเรื่องบางประการแม้ไม่คิดก็ไม่มีประโยชน์รู้สึกร่างกายบางส่วนเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่บุรุษวัยฉกรรจ์ไม่อาจบังคับได้ เล็กเซี่ยวหงเพียงหวังว่าเอียบเล้งมองไม่เห็น แต่เอียบเล้งพานจับจ้องมองเล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า ท่านไฉนหน้าแดงหรือเป็นไข้ตัวร้อน เล็กเซี่ยวหงได้แต่รับคำอย่างคลุมเครือแม้แต่เขาก็ไม่ได้ยินว่าตนเองกล่าวว่าอะไร ดีที่เอียบเล้งไม่ได้ถามต่อที่โชคดียิ่งกว่าคือเล็กเซี่ยวหงไม่สามารถขยับเคลื่อนไหว หากแม้นจุดเส้นบนร่างเล็กเซี่ยวหงมิได้ถูกจี้สกัด ภายใต้ความร้อนภายในกายเร่งเร้าเล็กเซี่ยวหงจะกระทำอย่างไร เขากระทั่งคิดยังไม่กล้าขบคิด เอียบเล้งพลันกล่าวว่า ดูท่าหญ้าสมุนไพรเหล่านั้นออกฤทธิ์แล้ว เล็กเซี่ยวหงอดกล่าวมิได้ว่า นั่นที่แท้เป็นยาใดเป็นยาช่วยชีวิตหรือต้องการชีวิต ยาต้องการชีวิต นางพลันหยุดยั้งลง วางร่างเล็กเซี่ยวหงลงบนกองหญ้านุ่มนิ่มกองหนึ่ง เล็กเซี่ยวหงลืมตาขึ้นเพิ่งพบว่านี่เป็นถ้ำศิลาแห่งหนึ่ง เอียบเล้งยืนมือเท้าสะเอวอยู่เบื้องหน้าแย้มยิ้มราวกับเป็นนางปีศาจน้อยตัวหนึ่ง นางกระพริบตากล่าวว่า เราทราบว่ามียาชนิดหนึ่งสามารถรักษาอาการของท่าน เล็กเซี่ยวหงถามว่า ยาอะไร เรา มีแต่เราสามารถรักษาอาการของท่าน เล็กเซี่ยวหงถลึงตาใส่นางนางไม่ใช่เด็กทารกแล้วที่สมควรใหญ่ล้วนเติบใหญ่ รู้สึกร่างกายพอโตคล้ายกับจะระเบิดออกทุกขณะจิต จนใจที่ไม่อาจขยับเคลื่อนไหวได้ เอียบเล้งหัวเราะคิกคักกล่าวว่า ท่านทราบหรือไม่ว่าเรื่องนี้บางครั้งสามารถฆ่าชีวิตผู้คนจริงๆ เล็กเซี่ยวหงย่อมทราบไม่มีผู้ใดทราบกระจ่างกว่าเขาอีก ที่เลวร้ายคือเท้าของเอียบเล้งเผยออกจากนอกร่มผ้าแล้ว เท้าของนางแข็งแรงกลมกลึง เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า ท่านคิดทำร้ายข้าพเจ้าถึงแก่ชีวิตหรือ เอียบเล้งกล่าวเสียงนุ่มนวลว่าเราคิดช่วยท่านเราความจริงชมชอบท่าน นางยื่นมือลูบคลำเล็กเซี่ยวหงกล่าวสืบต่อ เราก็เป็นสตรีบริสุทธิ์ไม่เคยมีบุรุษกระทบถูกเรามาก่อน นี่เป็นคำพูดของเจ้เจ้นาง นางกระทั่งน้ำเสียงยังลอกเลียนได้ละไม้เหมือนยิ่ง เล็กเซี่ยวหงเข้าใจในบัดดลดินแดนส่วนตัวอันลึกลับของเอียบซ้อหาได้ลึกลับต่อไปอย่างน้อยถูกเอียบเล้งพบเห็นแล้ว เอียบเล้งแค่นหัวร่อกล่าวว่า บอกต่อท่านตามความสัตย์พวกท่านอยู่ที่นั้นทำอะไร เราล้วนเห็นถนัดชัดเจน นางเป็นเจ้เจ้ท่าน เอียบเล้งร้องดังๆว่า นางไม่ใช่เจ้เจ้เรา นางเป็นคู่อริของเรามาแต่กำเนิด ขอเพียงเป็นสิ่งที่เราชมชอบนางล้วนคิดช่วงชิง ข้าพเจ้า เอียบเล้งตัดบทอีกคราว่า นางทราบว่าเราพบเห็นท่านก่อน นางยังคิดช่วงชิงแต่ครั้งนี้เราไม่ยอมแก่นางอีกท่านเป็นของเราเราต้องการให้ท่านแต่งงานกับเรา นางแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวว่า ท่านต้องการให้เราแต่งงานกับท่านก็ได้ไม่ว่าท่านต้องการอะไรเราล้วนรับปาก กล่าวจบตบคลายจุดให้กับเล็กเซี่ยวหง เหตุการณ์ดำเนินถึงขั้นนี้เล็กเซี่ยวหงยังมีวาจาใดจะกล่าว หลังพายุฝนโหมกระหน่ำภายในถ้ำศิลากลับคืนสู่ความสงบ แต่เงียบสงบเพียงชั่วขณะเอียบเล้งก็ร่ำไห้ออกมาร่ำไห้อย่างเศร้าเสียใจกล่าวว่า ท่านรังแกเราท่านทำร้ายข้าพเจ้าชั่วชีวิต ที่แท้ผู้ใดรังแกผู้ใดผู้ใดทำร้ายผู้ใดเล็กเซี่ยวหงฝืนยิ้มแต่ไม่กล้ายิ้มออกมาไม่ว่าอย่างไรนางยังเป็นดารุณีมิหนำซ้ำเป็นดารุณีที่ยังไม่เคยถูกบุรุษกระทบถูกมาก่อน หากบุรุษผู้หนึ่งบังเกิดความสัมพันธ์กับดารุณีเช่นนี้ บุรุษผู้นั้นยังสามารถกล่าวกระไรได้ เอียบเล้งกล่าวอีกว่า เมื่อครู่ท่านรับปากแต่งงานกับเราตอนนี้สำนึกเสียใจแล้วหรือไม่ ข้าพเจ้าไม่ เอียบเล้งหัวเราะออกมาหัวเราะราวกับเด็กทารกยื่นมือมาฉุดดึงมือเล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า ไปพวกเรากลับบ้านไปนับแต่นี้ท่านเป็นบุรุษที่มีบ้านแล้วขอเพียงท่านไม่ไปเสาะหาสตรีอื่นเราจะปรนนิบัติต่อท่านเฉกเช่นปรนนิบัติต่อพระราชา อาทิตย์สนธยาใกล้ลาลับแสงสีสายันทั่วขุนเขา เล็กเซี่ยวหงพลันรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียยิ่ง ในชีวิตของเขาไม่เคยเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียเช่นนี้มาก่อน นี่ไม่เพียงสืบเนื่องจากต้นหญ้าที่ฆ่าชีวิตและเรื่องที่ฆ่าชีวิตนั้นยังเกิดจากความเหน็ดเหนื่อยทางใจ หรือว่าเขาสมควรมีบ้านมีครอบครัวจริงๆภายใต้อาทิตย์สนธยาศาสตร์ส่องเอียบเล้งแย้มยิ้มราวทารกรอยยิ้มของนางอ่อนหวานยิ่ง ไม่ว่านางวางแผนดำเนินการอย่างไร แต่กระทำไปเพราะสืบเนื่องจากชมชอบเขา เล็กเซี่ยวหงอดกุมมือนางมิได้ยามนั้นที่ไกลตาพลันบังเกิดเสียงระฆังดังขึ้น นี่แสดงว่าในหมู่ตึกภูติพรายจัดงานเลี้ยงอีกครา หรือเจ้าพ่อดาบเก่าตระเตรียมสุรามงคลให้กับพวกเขา